Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
ซื้ออะไรวะ
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
ก่อนขึ้น
Better change my mindset, meditate.
ถ่ายวิดีโอจะ
It's pretty cool that I'm alive and have better.
ทำ
ไปค่ะเดิน ยืนตรงนี้เลยค่ะ ถอดแมสด้วยนะคะถอดแมสด้วยเขาจะได้รู้ว่าเป็นใคร
ถ่ายรูปพี่นะฮะ
นี่ค่ะหันหน้ามาค่ะหันหน้า
จอจอตรงนั้นจอตรงนั้น
ถอดแมสค่ะถอดแมส อ่าเขาจะได้เห็นหน้าค่ะว่าคุณคู่กัน
หนึ่งสองยิ้มหน่อย โอ้ยสวยอ่ะ
ตอนนี้อยู่ไหน
ไหนนะเขาวัด ตะแบก
เขาตะแบก
เขาตะแบก
อ่าอ่า
เราก็
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ
นี่
เปิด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 หน้า
หนึ่งสองเต็มตีน
อ้าวเวนครับ อธิษฐานยัง หันหน้ามาหน่อย
เอาพี่ปลูกแล้วเหรอ
ยัง
งูเห่าตีนะวะ
เอาไม่ค่อยดีค่ะเนี่ย ยังกับดอยพระจักรก่อนนะ เราขอโทษที่เราทิ้งเธอ
เขามีแต่เหนื่อยคิดถึงผัว
ไม่ลืม พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดรักแหละ โดนน้องหมาขิงเลยไง
พี่ครับลากผมไปทีครับ โอ้ยฟิตเกินพวกคุณเลย
ไอ้เราไปไหนต่อ
สะพานสกายวอล์ก
ฮัลโหล เราจะไปสะพานตะกายวอล์กแล้วก็เราขึ้นมาหาหลวงพ่อโสธร
อยู่เยอะมากเลย
เดี๋ยว พี่เบิร์ด
ไหวไหมอ้วนไหวไหม
ไหว
งั้นนะ
เออ
ป้าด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 า นั่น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  อืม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  เป็นไงบ้าง
ถ้าถ้าลบแบบ แบบลบไปเฉยนี่ พันพันขั้น
มีขึ้นอีกสักลูกวะ
ใครขึ้นขึ้นไปก่อนเลยนะกูอยู่ตรงนี้
ว่าไงนะครับพี่เบิร์ดถ้าขึ้นอีกสักสี่ลูกเป็นไงบ้าง
สักพันขั้นอ่ะมาเถอะ ใครจะไปก็ไปกูไม่ไป
เป็นไงบ้างรู้สึกตอนนี้
ภูมิใจอ่ะ
ภูมิใจ
ขึ้นมาถึงนี่
เอาอีกสักรอบไหมครับ
ยังค่ะ ขอคิดดูก่อน
มึงคิดดีกับเมีย
ยังได้นะยังได้อีกสักสองลูกอ่ะ
เออมันยังได้อยู่นะขา
เนี่ยผลการออกกำลังกายเหล้าก็กินบุหรี่ก็ดูด
เฮ้ยอีกท่าเหรอ
พี่เบิร์ดไม่ไหวแล้ว
เออพี่เบิร์ดเอาไง
อ่อนอ่อนอ่อนมาก
จบแล้วจบ
ผมได้ท่านนะท่านท่าน เอส พี เค หมวยดกหมดแล้ว หมดแล้วซึ่งตำนาน หมดแล้วจริงๆ มั่นใจไหม
แม่งมั่นใจไหมเนี่ย เริ่มไม่มั่นใจ
มั่นใจมากเลยนะ หนูตรงได้อย่างเดียวเลี้ยวไม่เป็น
แม่เจ้า ไปทางตรงอย่างเดียวด้วย